Royce Phantom 6 RollsRoyce Phantom 6 นะครับ อย่าลืมทำบุญกับยูนิเซฟกันนะครับ คนละบาท 2 บาทก็ได้ ทำที่แอดไลน์ที่ไลน์แอด Line Official UNICEF Donation นะครับ ลองไปแอดดูนะครับ แล้วก็ทำบุญด้วยกัน สวัสดีครับ ต่อไปเชิญพบกับคลิปต่อได้เลยครับ เชิญพบกับ RollsRoyce Phantom 6 นะครับ RollsRoyce Phantom 6 RollsRoyce Phantom 6 นะครับ RollsRoyce Phantom 6 จะเป็นรถที่ใช้ในสมัยก่อนนะฮะ ก็ทำเฉพาะบุคคลนะฮะ เป็นรถที่ทำเฉพาะบุคคล เป็นรถที่ใช้มือทำนะ handmade ทำด้วยมือเนาะ โมเดลนี้เป็น RollsRoyce Phantom 6 นะครับ เป็น RollsRoyce Phantom 6 ของ Yatming นะครับ เป็นฮ่องกงงานสมัยก่อน คันนี้อายุ 30 กว่าปีมาแล้วนะครับ อันนี้เป็น RollsRoyce Phantom 6 จริงๆ สักครู่นะฮะ เอาฉากออกไหม เห็นอะไรไหมฮะ พอเอาฉากออกปุ๊บจะโล่งเลย เหลือแต่ตัวรถ คันนี้เป็นหนึ่งในโมเดลที่หายากพอสมควรคือ RollsRoyce Phantom 6 ของ Yatming นะครับ ยังสมบูรณ์อยู่ในระดับหนึ่งนะฮะ ไม่ถึงกับ 100% บางส่วนอาจจะมีผุพังมั่งอะไรบ้างนะฮะ ตามปกติอยู่แล้ว โอ้ยปวดกระดูกแป๊บนะฮะ ด้วยความเป็น RollsRoyce Phantom 6 หรือ RollsRoyce Phantom 6 นะฮะ ก็จะรองลงมาจาก RollsRoyce Phantom 5 นะครับ หรือ 5 แต่เรื่องความสวยงามไม่ต่างกันนะฮะ สวยงามใกล้เคียงกันเลย อันนี้เป็นโมเดลที่ได้รับอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายนะฮะ ลิขสิทธิ์ของ Yatming นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดประตูให้ดูนะครับ เราจะสังเกตว่าพอเราเปิดประตูนะครับ ก็จะมีพวงมาลัยนะครับ ของด้านโชเฟอร์นะครับ โชเฟอร์ จะเรียก driver ก็ไม่ได้ ต้องเรียกโชเฟอร์ โชเฟอร์นะครับ เราทราบว่าเขาเรียกว่าโชเฟอร์ เพราะว่าเราไปนั่งดู manual กันมานะฮะ manual คือคู่มือการใช้งานรถโรลส์รอยซ์นี่แหละ เขาเขียนว่าโชเฟอร์ ขอบคุณคุณดอชดูมอร์นะครับสำหรับข้อมูลคำว่าโชเฟอร์นะครับ ตอนแรกเราก็นึกว่าเขาไอ้นั่น อ๋อ เป็นคำเรียกจริงๆฮะ Rolls Royce หรือบางคนก็เรียกว่า Rolls ก็ได้นะครับ เป็นโมเดลหายากชนิดหนึ่งเหมือนกันนะฮะ และที่สำคัญคือเป็นรถที่เก่ามากจริงๆ จากการที่ลองใช้เองแล้ว แล้วปรากฏว่าหล่นฮะ ล้อกระจุย แน่นอนว่าเราคงตอบยากใช่ไหมฮะ ถ้าเราจะเอารถล้อกระจุยไปขายชาวบ้าน หลุดแต่นอกก็เก็บไว้ฮะ ไม่ใช่เก็บไว้ก็ขายฮะ ยังขายอยู่ แต่ต้องบอกเขาก่อนว่าล้อกระจุยแล้วนะจ๊ะ กันชนหลังเคยมีฮะ แต่ตอนนี้ไปไหนก็ไม่แน่ใจ เลยเท่านี้นะฮะ ด้วยความที่ว่ารถอายุ 30 กว่าปีเนาะ 30 กว่าปี รถคันนี้อายุ 30 กว่าปีนะครับ เชื่อว่าหลายท่านไม่เชื่อว่ารถคันนี้ 30 กว่าปี ลองสังเกตตรงนี้นะฮะ พลาสติกทั้งหมดเนี่ยจะไปแล้วนะฮะ พลาสติกจะไปแล้ว สีน้ำตาลนี่คือแบบซีดแล้ว ซีดแล้วซีดอีก นี่ยังมี body เป็นโลหะนะฮะ ส่วนที่เป็นพลาสติกนี่คือพร้อมจะแตกเลย ทุกชิ้นพร้อมจะแตก พร้อมจะปริ ล้อนี่กระจุยไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะฮะ ไม่โกหก แค่หล่นปุ๊บล้อกระจุยเลย ผมก็งงๆเหมือนกัน แต่ก็โอเค อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าเข้าใจฮะ อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้อยู่นะฮะ เสียงเครื่อง โอ้ ไพเราะ Rolls Royce เป็นรถทำมือสมัยก่อน ขออนุญาตนะครับ มือมา เป็นรถอยู่ในตระกูลที่ทำมือฮะ สั่งประกอบ ประกอบหนึ่งคันก็ทำงานกันทั้งโรงงานหนึ่งที เพราะฉะนั้นเป็นรถที่ทำมือ ทำรถหนึ่งคันเท่ากับแบกต้นทุนทั้งโรงงานไว้เลยทีเดียว ราคาได้สูงนะฮะ แต่ถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มนะ ถ้าเป็นรุ่นคลาสสิกคลาสสิกนี่ก็จะซ่อมยากหน่อยนะฮะ Rolls Royce นะฮะ Phantom 6 Yatming number 1051 หรือจะเป็น 1051 ก็ได้นะครับ Phantom Rolls Royce Made in Hong Kong ฮ่องกงนี่เก่านะ ไม่ใช่ฮ่องกงใหม่นะ ขออนุญาตแกะให้ดูก็ได้ เกรงใจ ไหนๆก็มาดูกันแล้วนะฮะ ไม่มีอะไรจะหลอกลวง มาดูกันนี่ นี่นี่นี่เก่ามาก เก่าจนกระจุยทั้งคันน่ะ นี่คือล้อระเบิดเลย ล้อนี่คือระเบิดเลยนะ หล่นแค่หล่นนิดเดียวล้อระเบิดแล้ว เก่ามาก รถคันนี้เก่าจริง ดูพลาสติก พลาสติกกรอบแล้ว กรอบหลุดเป็นชิ้นน่ะ กันชนหลังหลุดหายไปเลย แล้วก็เบาะนี่กรอบ กรอบแล้วนะ กรอบ เก็บไว้ใส่วัตถุมงคลได้นะ ตั้งโชว์ที่โต๊ะได้ ตั้งฮวงจุ้ยได้ หลุดเป็นชิ้นฮะ หลุดเป็นชิ้น เก่าจริงไม่โกหก เราก็เลยไม่โกหกกันเลยนะ แล้วก็ประกอบกลับอย่างนี้นะฮะ ขออนุญาตทุกท่านนะฮะ ประกอบกลับก่อนเนาะ เกรงใจรถ โอ้ อ่ะ ประกอบรถกันก่อน ในที่สุดก็หล่อตามเดิม มา แจ่มจริงๆ ขอบคุณทุกท่านที่มาชมนะครับ หวังว่าโอกาสหน้าเราจะได้พบกันอีก อย่าลืมทำบุญกับยูนิเซฟนะครับ ยูนิเซฟไปทั่วโลก ไม่ได้เลือกศาสนา เพราะฉะนั้นท่านทำบุญได้กับทุกศาสนาเลยครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข พบกันใหม่อีกที สวัสดีครับ ขอบพระคุณนะครับ Thank you for your looking for my motion video is about the Rolls-Royce Phantom 6 Rolls-Royce Classic model for high and highest quality by handmade and craft and craft and hand Example for artisan, for the mechanic, engineer, and other person. All of person of Rolls-Royce factory we made one for one. That's why that's expensive, because it's made by you only. You can choose anything what you want. That's why the price is for you only. But enough for people who want to have him or her, because she looks so very pretty car, one of the pretty car in the world. Thank you. See you again next time. ขอบพระคุณนะครับ บ๊ายบาย.